สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาในฉากที่ไม่เหมือนเดิม ฉากหลังคือคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เป็นคณะที่ครูฝ้ายจบมาหลายปีมากแล้วนะคะ ครูฝ้ายจบในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกชีววิทยานะคะ เกียรตินิยมอันดับ1นั่นเอง ก็หลายคนมีคำถามว่าทำไม คำถามแรกเลยละกันนะคะ ก็คือทำไมถึงอยากเป็นครูนะคะ ต้องพูดตามความเป็นจริงเลยว่าสาเหตุที่มาเป็นครูเนี่ย เนื่องจากในตอนนั้นนะคะ คุณแม่อยากให้เรียนครูเนาะ เพราะว่าคุณแม่เป็นครูค่ะเราก็เลยเลือกเรียนครูชีวะ เพราะว่าตอนนั้นชอบชีวะกับฟิสิกส์ แต่ว่าคะแนนชีวะดีกว่านิดนึง ก็เลยมา เรียนเป็นครูชีวะนะคะ อันนี้คือหลายคนถามสาเหตุมาเนาะ ดูไม่มีแรงบันดาลใจเลยใช่ไหม ก็มันเป็นความเป็นจริงที่เราไม่เจอตัวตนเร็ว ก็เลยทำให้เราบางครั้งเลือกเรียนก็อาจจะตามพ่อแม่ตามเพื่อนตามอะไรใช่ไหม ของฝ้ายก็คือคุณแม่ให้คำแนะนำมานะคะ ต่อมามาสู่ข้อที่2 ชอบไหมกับการเป็นครู ชอบไหมกับการเป็นครูต้องขอบอกก่อนเลยว่าในตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยแบบเราไม่ได้ตั้งใจ 100% ว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นครู แต่เพราะว่าคุณแม่แนะนำแต่ว่าตอนมาเรียนมันได้เรียนหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอน การควบคุมชั้นเรียนนะคะ จิตวิทยา การแนะแนว การดูแลเด็กต่างๆ รวมถึงได้เรียนในเนื้อหาชีวะที่เข้มข้นขึ้นอย่างเงี้ย และที่สำคัญก็คือวิชาเนี้ย เอ้ยไม่ใช่คณะเนี้ย มันจะต้องพูด พูด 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 แล้วก็พูด พูดค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะ คือไม่พูดไม่ได้ ยกเว้นว่าจะเป็นคุณครูสอนภาษามือนะ อันนั้นจะไม่ได้พูด แต่ว่าถ้าครูอย่างเงี้ย จะต้องได้พูด อ๋อ พูดถึงตรงนี้ ในเพื่อนที่เรียนด้วยกันน่ะ มีเพื่อนหลายๆคนนะคะ ที่เขาไม่สามารถจะสื่อสารด้วยการพูดได้อย่างเงี้ย เขาก็เป็นคุณครูที่เขามาเรียน แล้วก็จะใช้ภาษามืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ น่าชื่นชมนะ เพราะว่าทางมช.เขาก็มีการส่งเสริม จะมีครูนะคะ ที่เป็นครูล่ามอะค่ะ คอยถ่ายทอดสิ่งที่ครูปกติเนี่ยที่พูดออกมาเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็แปลงเป็นภาษามือให้เพื่อนที่เขาไม่สามารถจะแบบพูดได้ ได้เรียนพร้อมๆกับเรานะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็คือมาเรียนรู้สึกรัก เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่จะชอบพูดนั่นเอง ก็เลยชอบนะคะ ต่อมาก็คือข้อที่3 ทำยังไงถึงจะได้มาเรียนครูนะคะ ก็คือปกติเลย แต่ละมหาลัยเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันออกไปชื่อเรียกนะคะ ศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะต้องได้สอบวิชาหนึ่งที่เรียกว่าความถนัดทางวิชาชีพครูนะคะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละปีแนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงข้อสอบพวกความถนัดครูเนี่ย มันไม่ควรจะต้องเป็นเนื้อหาที่แบบ มันควรจะวัดในเชิงวิจารณญาณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ควรจะวัดในเชิงที่มันเป็นความจำมาตรากฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พวกมาตรากฎหมายอะไรต่างๆ วิชาชีพจรรยาบรรณครูอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องได้เรียนนะ วิชาเนี้ย ซึ่งจะเอาไปใช้สอบบรรจุนะคะ ซึ่งเอาไปใช้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูนั่นเอง นะ ก็โอเคค่ะ ชอบ มันก็สนุกดีนะคะ คำถามต่อมา เรียนครู ยากไหมนะคะ ครูคิดว่าทุกคณะมีความยากความง่ายในตัวของมันเองขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดหรือไม่ถนัดแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ถนัดก็แนะนำว่าให้ใช้ความพยายามเยอะขึ้นนิดนึง ทำซ้ำบ่อยๆทบทวนบ่อยๆนะคะรู้จุดอ่อนตัวเองตรงไหนก็อุดตรงจุดนั้นมันก็จะทำให้เราสามารถ เก่งขึ้นได้นั่นเองนะคะครูก็เห็นเพื่อนทั้งหลายๆคนที่ตอนแรกเขาไม่ได้ถนัดนะสุดท้ายก็เก่งขึ้นนะคะเพราะว่าความขยันความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆนะคะคำถามต่อมานะคะเรียนครูเรียนอะไรบ้างนะคะในด้านที่เป็นครูชีวะนะเราจะเรียนแยกกันนะคะก็คือเราจะแยกกันระหว่างตัวเนื้อที่มันเป็นการสอนความเป็นครูอะค่ะก็อย่างเช่นหลักสูตรและการสอนการทำวิจัยชั้นเรียนนะคะ การควบคุมชั้นเรียนการแบบพูดง่ายๆคือศาสตร์ด้านความเป็นครูนะคะศาสตร์ด้านความเป็นครูแล้วก็อีกด้านหนึ่งถ้าสมมติหนูเป็นครูชีวะก็จะไปเรียนครูชีวะกับคณะวิทยาศาสตร์ไปเรียนเป็นครูสังคมก็จะไปเรียนพวกวิชาสังคมพวกคอนเทนต์เนี่ยที่คณะสังคมนะคะ สมมุติว่าหนูเป็นแบบครูที่เป็นในด้านคณิตศาสตร์ก็จะไปเรียนคณะวิทย์อีกที่มันเป็นคณิตศาสตร์ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนสาขาวิชาอะไรแต่ตัววิชาชีพครูจะได้เรียนเหมือนกันนั่นเองนะคะ คำถามต่อมานะคะเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมนะคะก็คือเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมก็ อันดับแรกคือต้องตั้งเป้าก่อนว่าอยากได้ <laughs> นะคะสำหรับตัวครูฝ้ายนะก็อยากได้ดูมันจะเท่ดีอะไรเงี้ยคิดแค่นั้นแหละตอนเด็กนะเสร็จแล้วก็ พอเราตั้งเป้าอย่างนี้แล้ววิธีการมันก็จะตามมาเนาะเหมือนเราแบบตั้งเป้าละว่าเราจะเอาอย่างเงี้ยมันก็จะรู้แล้วว่าเราต้องทำ1 2 3 4ยังไงเพื่อให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะก็คือ พยายามเข้าเรียนให้ครบเนาะถ้าเข้าเรียนไม่ครบยังไงก็คือ ขอไฟล์เสียงจากเพื่อนอะไรเงี้ยมาฟังถ้ามันติดจริงๆเขาไม่ได้เข้าเรียนอะไรเงี้ยแต่เวลาส่วนใหญ่เวลาที่ครูฝ้ายเข้าเรียนเนี่ยครูก็จะมีการอัดเสียงทุกครั้งนะคะอัดเสียงเอามาไว้ฟังเวลาใกล้สอบมันจะทำให้รู้ว่าวิชานั้นอาจารย์เน้นเนื้อหาอะไรอาจารย์คนนี้มีสไตล์แบบต้องการคำตอบในแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อสอบในมหาลัยมันไม่ได้เป็นข้อสอบปรนัยมันเป็นข้อสอบอัตนัยที่เราต้องเขียนนะคะถามว่าปรนัยมีไหมมีแต่แบบเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากค่ะคำถามต่อมาคำถามสุดท้ายนะคะสอบบรรจุครูยากไหมครูฝ้ายใช้เวลาอ่านการสอบบรรจุประมาณ1เดือนเต็มๆที่อ่านแบบ จริงจังมากๆเช้าเย็นๆเช้าเย็นๆนะคะประเด็นก็คือเราต้องตั้งเป้าให้เป๊ะก่อนว่าฉันจะต้องทำให้ได้นะคะซึ่งการสอบบรรจุครูมันก็จะแบ่งเป็นวิชาที่ด้านเกี่ยวกับครูอะค่ะพวกที่มันต้องจำมากๆวินัยจรรยาบรรณของครูอย่างเงี้ยถ้าสมมติครูทำอย่างนี้ครูจะโดนโทษอะไรอันนี้ข้อสอบถามประมาณนี้อันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาเทคนิคการท่องแปลกๆเอาเข้ามาช่วยนะคะภาคตัดลดบทไล่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ตอนสอบบรรจุก็จะได้เห็นนะคะมันจะมีภาคทัน ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยถ้าครูทำผิดนะคะเราก็จะมี part ที่เป็นเนื้อหาของแต่ละวิชาเอกอะค่ะที่จะใช้สอบเนาะแต่ปัจจุบันเหมือนจะมีสอบวัดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ศึกษาเกณฑ์ดีๆพยายามตั้งใจเรียนในเนื้อหาตอนมหาลัยให้ดีเพราะจะได้ไม่เหนื่อยมากตอนสอบบรรจุครูครูฝ้ายก็สอบบรรจุครู ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะก็ตอนนั้น ไปบรรจุอยู่โรงเรียนนึงทีนี้ครูฝ้ายก็ติดในอีกโครงการหนึ่งด้วยคือโครงการครูมืออาชีพก็ไปบรรจุในอีกที่หนึ่งเหมือนกันแต่ณตอนนี้ก็คือไม่ได้ ทำในสายราชการแล้วนะคะเพราะว่าครูฝ้ายชอบในด้านที่มันเป็นแบบการสอนมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าครูฝ้ายทำตรงเนี้ยงานราชการจะทำไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าเวลาเราไปเดินสายติวอะไรต่างๆตรงนี้มันไม่ได้นะคะถ้าไปในเวลาราชการเนาะเพราะฉะนั้นเส้นทางของการจบมาแล้วเนี่ยก็สำหรับในส่วนของครูถ้าให้ตรงสายมันก็จะไปได้ทั้งสายที่เป็นครูนะคะสายที่เป็นติวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะคะข้าราชการก็อย่างที่เรารู้ก็จะมีความมั่นคงนู่นนี่นั่นต่างๆสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะติวเตอร์ก็จะมีอิสระมากขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็ไม่มีใครมาดูแลไม่มีราชการมาดูแลเรานะคะแต่ก็จะมีความอิสระก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดอะไรแต่ในความเห็นของครูฝ้ายก็คือ มันไม่มีใครผิดใครถูกนะคะขึ้นอยู่กับว่าความชอบเนาะของครูเนี่ย ตอนเป็นข้าราชการก็สนุกกับงานที่ทำเพียงแต่ว่าถนัดในด้านของการเป็นติวเตอร์มากกว่านั่นเองค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่าที่คุณครูที่ฟังคลิปนี้ทุกคนนะคะหวังว่าคงได้แรงบันดาลใจไม่ก็ประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าอยากถามอะไรเกี่ยวกับเส้นทางของการเป็นครูนะคะก็คอมเมนต์บอกที่ข้างล่างคลิปได้เลยค่ะวันนี้ครูฝ้ายไปแล้วนะคะบ๊ายบาย